สวัสดีค่ะทุกๆท่านที่รอฟังเรื่องตำนานเลือดฟีนิกซ์อยู่นะคะ เราจะมาปิดตำนานกันใน episode นี้ค่ะ ในตอนที่ 35 นะคะ เมื่อโอยานั้นนำขนหงเพลิงกลับมาให้ราชาปีศาจทำให้ราชาปีศาจนั้นดีใจมาก เพราะนี่ก็คือการกู้วิกฤตของเผ่าปีศาจของพวกเขา แต่เขาก็สั่งโอยาให้คอยจับตาดูการเปลี่ยนแปลงของแดนสวรรค์เอาไว้ เพราะจากประสบการณ์ที่เขารบกับแดนสวรรค์มานับหมื่นปีทำให้เขารู้ว่าจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอน ทางด้านของเหยียนเย่วันนี้ก็มีการนัดทานข้าวกับอี้เอ๋อและชิงหวน ที่จริงอี้เอ๋อนั้นเชิญเขามาทานข้าวเพราะอยากให้เวยจือรู้สึกผ่อนคลาย แต่กลับมีเพียงเหยียนเย่คนเดียวที่มา และก็ยังบอกว่าเวยจือนั้นไม่มาแล้ว แม้อี้เอ๋อจะพยายามตื้อ บอกว่าจะส่งคนไปรับ เขาก็ยังย้ำว่าเวยจือจะไม่มาแล้ว และเมื่อได้ลองชิมน้ำแกงแล้วก็เอ่ยชมว่ารสชาติดี คงเพราะใช้วัตถุดิบชั้นเลิศจากแดนสวรรค์เป็นแน่ ว่าแล้วก็ขอตัวกลับก่อนทำให้อี้เอ๋อค่อนข้างแปลกใจในพฤติกรรมของเขา ตอนนั้นเหยียนรั่วเข้ามาพอดี เขาจึงถามนางว่าอะไรแปลกไปอย่างนั้นหรือ นางก็บอกเรื่องที่เหยียนเย่บอกว่าน้ำแกงของนางทำมาจากวัตถุดิบของแดนสวรรค์ ทั้งๆที่เป็นน้ำแกงที่มีส่วนผสมของแดนมารและเหยียนเย่นั้นเคยทานมาก่อนแล้วทำไมเขาจึงจำไม่ได้ เหยียนลั่วไม่อยากให้นางคิดมาก จึงบอกว่าเขามาที่นี่เพื่อจะชวนนางไปเยี่ยมเวยจือด้วยกัน เพราะเขาเคยเป็นอาจารย์ของนางมาก่อน ดังนั้นจึงต้องไปเยี่ยมเพื่อเชื่อมสัมพันธ์เสียหน่อย เมื่อพวกเขาไปถึง เหยียนลั่วก็มอบกล่องใส่ยันหลายชนิดให้กับเวยจือ บอกว่ายันแต่ละอย่างเนี่ยใช้ต่างกัน เขามอบให้นางเพื่อใช้ฝึกฝนอักษรอาคม จะได้เลิกคิดฟุ้งซ่าน เวยจือตอบกลับว่านางไม่ได้คิดฟุ้งซ่าน เพราะตั้งแต่ที่เหยียนเย่รับตำแหน่ง เขาก็เป็นเหมือนคนละคนกันเลย ซึ่งนางก็ไม่เข้าใจว่าในระยะเวลาอันสั้นทำให้เขาเปลี่ยนไปได้มากขนาดนี้เลยหรือ นางถามเหยียนรั่วกับอี้เอ๋อว่ามีอาคมไหนที่จะเปลี่ยนใจคนหรือยึดร่างของคนได้บ้าง แต่เหยียนลั่วก็ยืนยันว่าอาคมพวกนั้นเป็นของต้องห้าม สางเซียนบนสวรรค์ไม่มีทางใช้วิธีนี้แน่นอน หลังจากที่เหยียนเย่ผละออกจากอี้เอ๋อและชิงหวนแล้ว เขาก็ตรงไปอย่างแท่นที่เก็บธุลีกาลเวลา เขาใช้ตบะที่ได้รับจากการถ่ายทอดมาจากพระพันปีเข้าไปในนั้น แล้วเดินเข้าไปดูความทรงจำในอดีต ตอนที่ฉีชัย ราชินีสวรรค์องค์ก่อน แม่ของเหยียนเย่รู้จุดประสงค์ที่แท้จริงของเขาว่าต้องการสังหารหงเพลิง นั่นก็เพื่อความเป็นอมตะของตนเอง ไม่ใช่เพื่อสามภพแต่อย่างใด เขาหวังจะยึดอาคมของหงเพลิงที่ฟื้นจากนิพพานได้ตลอดเวลามาเป็นของตนเอง จึงสร้างเรื่องเผาบ้านเรือนให้กับเมืองมนุษย์ จนทำให้หงเพลิงนั้นโกรธอาละวาดไปทั่ว ตอนนั้นจักรพรรดิสวรรค์ก็หาได้สำนึกผิดไม่ เขาบอกว่าแค่เสียสละพวกมดปวกไปไม่เท่าไหร่ ไม่เป็นไรหรอก ตัวเขาต่างหากที่สำคัญต่อแดนสวรรค์และสามภพ ไม่มีใครเป็นจักรพรรดิสวรรค์ได้ดีเท่าเขาแล้ว และเมื่อฉีชัยคิดจะเปิดโปงเขา เขาก็ใช้ดาบสังหารนางจนตาย แล้วใช้ร่างของนางหลอมเข้าไปกับม่านอาคม ทำให้แดนสวรรค์มีม่านอาคมที่แข็งแกร่ง กั้นเขตแดนอยู่จนถึงทุกวันนี้ จากนั้นก็ปล่อยข่าวออกไปว่า ฉีชัยนั้นยอมเสียสละตบะจนหมด เพื่อซ่อมแซมม่านอาคมให้จดจำความดีของนางไปชั่วกาลนาน เมื่อเขาดูมาถึงตรงนี้ก็คิดว่าเขานั้นลงทุนมามากแล้ว จะไม่ยอมให้ใครมาขวางได้ และเมื่อเขาออกมาจากธุรีกาลเวลา ก็ร่ายอาคมมาป้องกันไม่ให้ใครนั้นเข้าไปในนั้นได้อีก จากนั้นก็กลับมาที่ม่านอาคมสวรรค์ ดึงเอาชิ้นส่วนแก่นวิญญาณของฉีชัยออกมา แล้วเข้าไปหาแก่นวิญญาณของเหยียนเย่ที่อยู่ภายในจิต เขาจัดการซัดชิ้นส่วนแก่นวิญญาณของชีชัยเข้าใส่เหยียนเย่เพื่อขังเขาเอาไว้ไม่ให้ออกมาก่อกวนจิตของตนอีก ทางด้านของเหยียนเย่มาหาเหยียนลั่วที่ตำหนัก เพราะจะคุยเรื่องพิธีถ่ายทอดตำแหน่ง เหยียนลั่วขอร้องเหยียนเย่ให้พระพันปีนั้นเข้าคารวะร่างของอดีตจักรพรรดิ แต่เหยียนเย่ก็ยืนยันเสียงแข็งให้ทำตามที่เสด็จพ่อสั่งเสีย ไม่ยอมให้เข้าไปเด็ดขาด และสำหรับเขาไอ้เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องเล็กมาก หากเทียบกับการรวมสามภพให้เป็นหนึ่ง และตอนนี้เขามีเวยจือแล้ว แค่นางออกปากคำเดียว พิภพมารเนี่ยก็ยอมสยบต่อเขาแล้ว เหยียนลั่วแทบไม่อยากเชื่อว่าเหยียนเย่จะมีความคิดแบบนี้ ถามไปว่าแล้วเวยจือยินยอมจะทำตามหรือไง พิภพมารจะยอมทำตามด้วยหรือ แต่เหยียนเย่ก็อ้างว่าเวยจือนางเป็นราชินีสวรรค์แล้ว ต้องเห็นแก่ประโยชน์ของสวรรค์ก่อนสิ และเขาเองก็ยังเป็นอาจารย์ของนาง มิสู้ช่วยข้าให้ไปเกลี้ยกล่อมนางด้วยไม่ดีกว่าหรือ แต่เหยียนรั่วกลับไม่เห็นด้วย และในตอนนั้นเขาก็สังเกตเห็นรอยกระบี่ซือเซียวที่มือของเหยียนเย่จึงได้ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น แม้เหยียนเย่จะอ้างว่าถูกกระบี่บาดตอนซ้อม แต่เหยียนรั่วนั้นกลับไม่เชื่อ เพราะกระบี่ซือเซียวมีจิตวิญญาณจะไม่ทำร้ายคนเป็นนายแน่ๆ นอกเสียจากคนที่บังคับใช้ไม่ใช่เจ้าของที่แท้จริง พอเขานึกย้อนถึงที่เวยจือถามว่าพิภพสวรรค์นั้นมีอาคมที่เปลี่ยนนิสัยหรือยึดร่างคนอื่นหรือไม่ เขาจึงนึกขึ้นได้ทันทีว่าคนคนนี้ไม่ใช่เหยียนเย่แน่นอน จึงได้ถามไปว่าเจ้าเป็นใครกันแน่ พร้อมกับซัดพลังเข้าใส่ จนทำให้ปรากฏใบหน้าอดีตจักรพรรดิสวรรค์ออกมา เหยียนลั่วตกใจมากไม่คิดว่าผู้เป็นพ่อจะทำเช่นนี้ เขารีบเกลี้ยกล่อมให้เสด็จพ่อกลับใจคืนร่างให้กับเหยียนเย่เสีย แล้วค่อยมาคิดวิธีใหม่เพื่อฟื้นฟูร่างของเสด็จพ่อกัน แต่อดีตจักรพรรดิกลับไม่เห็นว่าจะมีทางไหนอีก เขาค่อยๆเดินเข้ามาใกล้เหยียนลั่ว แล้วซัดพลังเข้าใส่ สังหารเหยียนลั่วผู้เป็นลูกชายในทันที เพราะกลัวว่าเหยียนลั่วจะนำความลับนี้ไปบอกคนอื่น และในตอนนั้นเองที่เวยจือนั้นเดินเข้ามาเห็นฉากนี้พอดี จึงรีบหันหลังหนีไปจักรพรรดิสวรรค์ไม่ยอมให้เรื่องนี้หลุดลอดไปเป็นอันขาด จึงได้ตามนางมาจนถึงแดนมนุษย์ หวังจะเกลี้ยกล่อมให้นางกลับไป แต่เมื่อนางไม่ยอมกลับเขาจึงคิดจะสังหารนางไปเสียอีกคน แต่โชคดีที่มีใครบางคนนั้นมาช่วยดึงตัวเวยจือหนีไปได้ทัน จักรพรรดิคิดจะตามไป แต่ในตอนนั้นเองตาเถาที่เห็นว่าต้นไม้ใบหญ้าในดินแดนอิงโจต่างก็แห้งตายไปฉับพลันนางคิดว่าจะมีเรื่องไม่ดีกับเหยียนรั่ว จึงได้มาตามหาเขาที่ตำหนัก พอจักรพรรดิสวรรค์ได้ยินเสียงของนาง จึงรีบกลับมาที่ตำหนักและสกัดนางเอาไว้ ตาเถาเหลือบไปเห็นร่างของเหยียนรั่วที่นอนตายอยู่ จึงรู้ได้ทันที นางคิดจะวิ่งหนีออกไปบอกคนอื่น แต่ก็ถูกจักรพรรดินั้นซัดพลังใส่ จนกลายร่างเดิมเป็นต้นท้ออยู่ที่หน้าตำหนักส่วนทางด้านของเวยจือ ตอนนี้กำลังพักอยู่ในหอคัมภีร์จือหัว คนที่ช่วยนางเอาไว้ก็คือมู่เหล่านั่นเอง เขาตัดสินใจช่วย เพราะจิงชิงเคยช่วยชีวิตนางมาไม่น้อย เขาจึงไม่อยากให้นางนั้นต้องมาตายเช่นนี้ เวยจือเปยกับมู่เหล่าว่าเขาจะทำเช่นไร หากรู้สึกว่าคนที่เขาเชื่อใจที่สุดกลับทำตัวต่างจากเดิมเหมือนไม่ใช่คนเก่า แต่ก็ไม่มีหลักฐานอะไรมู่เหล่าจึงบอกให้นางฟังว่าในสามพิภพยังมีอาคมต้องห้ามที่ใช้ยึดครองร่างคนอื่น และที่เก็บอาคมนี้ก็คือตำหนักสวรรค์ ดังนั้นคนที่นางเห็นตอนนี้จึงไม่ใช่เหยียนเย่ นางถามถึงวิธีช่วยเหลือและยอมแลกทุกสิ่งทุกอย่างหากเขาสามารถช่วยนางได้ แต่เขานั้นกลับส่ายหัวบอกว่าเขาเองก็จนปัญญาแต่แล้วเขาก็นึกขึ้นมาได้บอกว่าสิ่งที่บริสุทธิ์และแข็งแกร่งที่สุดในสามพิภพก็คือดอกฮวารง ไม่แน่ว่าบางทีดอกไม้นี้จะทำให้เหยียนเย่กลับมาได้ แต่หากนางยอมเสียสละดอกไม้นี้ออกไปแล้วแล้วก็ วิญญาณหงเพลิงก็จะไปจากนาง และจะทำให้นางนั้นตายได้ เมื่อเขานั้นพูดจบ หอคัมภีร์ก็สั่นไหวคล้ายจะถล่มลงมา เขาบอกว่าที่นี่จะพังแล้ว เพราะเขาทำผิดกฎที่ตั้งขึ้นมาเสียเอง ที่นี่ต้องมีการแลกเปลี่ยนทางจิตวิญญาณ แต่เขานั้นกลับบอกนางโดยไม่มีข้อแลกเปลี่ยน หอคัมภีร์นี่จึงจะต้องทำลายตัวเอง ต่อไปจะไม่มีหอคัมภีร์นี้อีกแล้ว เมื่อเวยจือได้ยินเช่นนั้นก็เอ่ยขอบคุณเขาและลากลับไปทันที นางคิดในใจแล้วว่าถึงอย่างไรเสียนางก็จะต้องช่วยเหยียนเย่กลับมาให้ได้ ที่แดนปีศาจตอนนี้หลานสู่ที่ตั้งครรภ์แล้วทำให้โอย่าดีใจมาก ในตอนนั้นเหยียนเย่ก็มาปรากฏกายต่อหน้าไข่หงเพลิง เขาคิดจะทำลายไข่ใบนั้นเสีย หลานสู่เข้าไปขวางจึงถูกเขาซัดพลังเข้าใส่ทำให้กระเด็นไปเสียไกล เมื่อเหยียนเย่เห็นว่ามีคนมาขวางจึงรีบหนีไปก่อน ตอนนั้นเวยจือก็มาถึงพอดี นางตกใจมากที่ซูซูเป็นเช่นนี้ ตอนนี้หลานซูหรือว่าซูซูนั้นอ่อนแรงเต็มทีแล้ว นางบอกเวยจือให้ดูแลโอย่าด้วย เขานั้นเชื่อฟังนาง ว่าแล้วก็สิ้นใจลงในอ้อมกอดของโอย่าทำให้ทุกคนเสียใจมาก ส่วนเหยียนเย่ตอนนี้ก็กลับไปบอกพระพันปีและทุกคนว่าเหยียนลั่วตายแล้วเวยจือเป็นคนสังหาร เขาเองแทบไม่อยากจะเชื่อจึงไล่ตามนางไป หวังจะให้นางอธิบาย แต่นางก็ไม่ยอมอธิบาย แถมยังทำร้ายเขาอีกด้วย อีเอ๋อนั่งฟังอยู่ก็พูดอีกเสียงว่า ตอนนั้นนางก็เห็นว่าเวยจือไปหาเหยียนลั่ว แต่ไม่คิดว่านางจะเป็นคนทำร้ายเหยียนลั่ว ฝ่ายพระพันปีเองแม้จะเสียใจมากที่สูญเสียลูกชายที่รักเพียงคนเดียวไป แต่นางก็ไม่หูเบา จึงถามถึงหลักฐานต่างๆ เมื่อไม่มีใครเป็นพยานได้นอกจากเหยียนเย่ นางจึงสั่งให้ถ่ายทอดคำสั่ง ให้ล่าตัวเวยจือกลับมา เล่าความจริงที่เกิดขึ้นก่อน ตอนที่ 36 ตอนสุดท้ายนะคะ อี้เอ๋อนั้นกลับไปที่ตำหนักของเหยียนลั่วอีกครั้ง ก็พบเข้ากับต้นดอกทอที่ขึ้นอยู่หน้าตำหนัก นางเห็นสร้อยข้อมือที่ทำจากถั่วคนึงหา จึงรู้ได้ทันทีว่านี่ก็คือร่างเดิมของต้าเทา นางประหลาดใจมากที่พบว่าต้าเทาถูกทำให้กลายเป็นแบบนี้ไปแล้ว นางถามต้นดอกท้อนั้นว่าเห็นใช่ไหมว่าใครเป็นคนร้ายฆ่าเหยียนลั่ว ต้นดอกท้อก็เริ่มสั่นไหวจนใบร่วงหล่นลงมาเป็นจำนวนมาก เป็นสัญลักษณ์บอกให้ทราบว่านางรู้ วี่เอ๋อพยักหน้าให้กับต้นท้อนั่น บอกว่านางเข้าใจแล้ว นางรับปากว่าจะช่วยตาเถาและเหยียนลั่วตามหาผู้ร้ายที่แท้จริงให้ได้ จากนั้นวีเอ๋อก็ไปที่ธุรีกาลเวลาหวังจะเข้าไปดูภาพในอดีตตอนที่เหยียนลั่วนั้นถูกฆ่าแต่แล้วนางกลับถูกอาคมที่อดีตจักรพรรดิร่ายเอาไว้จนกระเด็นหงายหลังออกมา นางรีบวิ่งไปหาพระพันปีบอกว่ามีคนปิดผนึกธุรีแห่งกาลเวลาเอาไว้และโจมตีขับไล่นางออกมาพระพันปีรู้ว่านี่เป็นการกระทำผิดกฎสวรรค์จึงถามว่านางทำแบบนั้นทำไมวีเอ๋อจึงแบมือให้พระนางเห็นกีบดอกท้อและสร้อยคนึงหาบอกว่าเนี่ยก็คือต้าเถาเมื่อพระพันปีเห็นเช่นนั้นก็คิดว่าเรื่องนี้ต้องมีลับลมคมในอะไรเป็นแน่จึงตัดสินใจไปที่ธุรีกาลเวลาเองครั้งนี้นางยอมฝ่าฝืนกฎและยินดีจะรับโทษเป็นสองเท่านางจะต้องรู้ให้ได้ว่าใครเป็นคนฆ่าเหยียนลั่วนางใช้พลังที่มีพาอี้เอ๋อเข้าไปด้วยกันและก็ต้องตกใจมากเมื่อเห็นภาพเหตุการณ์ตอนนั้นมันฟ้องว่าคนที่สังหารเหยียนลั่วก็คืออดีตจักรพรรดิที่ยึดร่างของเหยียนเย่ไปแล้วตั้งแต่ที่เรียกเหยียนเย่เข้าไปพบในถ้ำน้ำแข็งพระพันปีหลวงเจ็บแค้นใจมากที่รู้ว่าคนที่ฆ่าลูกชายคือพ่อแท้ๆสามีที่นางห่วงใยมาโดยตลอดนางรู้ว่าเรื่องนี้อันตรายมากจึงบอกให้อี้เอ๋อหนีไปจากแดนสวรรค์ก่อนเพราะอี้เอ๋อหนีเที่ยวเป็นประจำอยู่แล้วคงไม่มีใครผิดสังเกตแต่สำหรับนางที่ไม่เคยออกจากตำหนักสวรรค์มากว่าหมื่นปีหากหนีออกไปจะต้องเป็นที่จับตาและนางจะขออยู่ต่อเพื่อแก้แค้นให้กับเหยียนลัวตอนนี้เส้นผมของพระพันปีขาวโพลนไปทั้งหัวแล้วเพราะนางนั้นฝ่าฝืนกฎสวรรค์นั่นเองที่แดนปีศาจตอนนี้โอย่าก็เสียใจมากกับการจากไปของหลานซูเขาขอร้องให้ราชาปีศาจนั้นขับไล่เขาออกไปจากแดนปีศาจนี้เสียแล้วเขาจะบุกไปแก้แค้นเหยียนเย่ที่แดนสวรรค์หากเกิดอะไรขึ้นจะได้ไม่ต้องทำให้แดนปีศาจเสียหายแต่ราชาปีศาจกลับโวยวายใส่เขาว่าจะทิ้งตนให้อยู่ตามลำพังอีกแล้วหรือเขาถามโอยาว่าหากเจ้าเป็นราชาปีศาจเจ้าคิดอย่างไรกับสงครามเทพมารครั้งนี้เขาจึงตอบไปว่าตอนนี้แดนสวรรค์เผยความโสมมออกมาแล้วพวกเราจะคิดถึงแค่ตนเองจนนั่งรอความตายไม่ได้ครั้งนี้เขาคิดว่าแดนปีศาจน่าจะร่วมมือกับแดนมารร่วมกันต่อต้านความอยุติธรรมที่แดนสวรรค์กระทำคำตอบของเขาทำให้ราชาปีศาจถูกใจมากจึงได้ถอดแหวนอันเป็นสัญลักษณ์ของราชาปีศาจออกแล้วมอบให้กับเขาผู้เป็นลูกชายเพื่อจะให้เขารับหน้าที่ราชาปีศาจต่อจากตน โอย่าลังเลสักพักแต่เมื่อราชาปีศาจย้ำว่าตนนั้นก็แก่แล้วตอนนี้แดนปีศาจต้องการผู้นำรุ่นใหม่อย่างเขาเขาจึงตกลงรับตำแหน่งนั้นทันที ส่วนเวยจือตอนนี้นางกลับมาตั้งมั่นอยู่ที่แดนมารแล้ว ในใจเฝ้าคิด แต่ว่าเหยียนเย่ตัวจริงนั้นอยู่ที่ไหนนะ ไม่ว่าอย่างไรนางจะต้องตามหาเขาให้เจอ และในตอนนั้นนางก็ร่ายม่านอาคมออกไป ก่อนจะประกาศต่อทุกคนในเผ่ามันให้ทำการเตรียมพร้อมที่จะรบกับแดนสวรรค์ เมื่ออี้เอ๋อหนีไปแล้วนะคะ ทางพระพันปีก็กำชับสร้างเสียนที่ดูแลธุลีแห่งกาลเวลาว่าให้เฝ้ารักษามันเอาไว้ให้ดี เพราะเนี่ยเป็นสมบัติของสวรรค์ หากนางไม่อยู่แล้วสร้างเซียนจะต้องปกปักรักษาด้วย ตอนนั้นมีคนมาบอกว่าจักรพรรดิสวรรค์มาขอพบ พระนางจึงให้ทุกคนออกไปก่อน เมื่อเขามานางก็ทำท่าคารวะเขาตามธรรมเนียม และเรียกเขาว่าจักรพรรดิสวรรค์ แต่เหยียนเย่ก็แซงว่าอยู่กันตามลำพังเสด็จแม่ไม่ต้องเรียกตำแหน่งเขาก็ได้ แต่นางก็มองเขาด้วยสายตาที่เอาเรื่อง แล้วตอบไปว่าพระนางก็เรียกเขาว่าจักรพรรดิสวรรค์มาโดยตลอดไม่ใช่หรือ เมื่อเขาเห็นว่านางรู้ตัวตนที่แท้จริงของเขาแล้ว ก็เอ่ยว่าเพราะนางเข้าไปในธุลีกาลเวลา ฝ่าฝืนกฎจึงทำให้ผมขาวโพลนไปใช่ไหม นางบอกว่าเพื่อความจริงแล้วนางไม่เสียใจที่ทำแบบนี้ แต่พระนางก็ยังเกลี้ยกล่อมให้เขาปล่อยวางทุกอย่างเสีย แต่เหยียนเย่ก็ตวาดไปว่าไม่มีทาง เขายังคงอ้างว่าที่ทำไปก็เพื่อพิภพสวรรค์เพื่อสามภพ ซึ่งตอนนี้นางก็ไม่เชื่อเขาอีกต่อไปแล้ว และกล่าวหาว่าเขาน่ะที่ทำไปทั้งหมดก็เพื่อตัวเองทั้งนั้น ไม่สนใจว่าสามพิภพจะสั่นคลอนหรือไม่ มุ่งแต่จะฆ่าหงเพลิง แม้แต่ล่างลูกชายก็ยึดเอาไว้ และฆ่าลูกชายอีกคนได้ลงคอ เขาทำแบบนี้สุดท้ายแล้วก็จะไม่เหลือใครเลย แต่เขานั้นก็ไม่สนใจ ดังนั้นนางจึงร่ายอาคมทำให้ผมของเขานั้นขาวโพลนไปทั่วทั้งหัว บอกว่านางทำให้ร่างของเหยียนเย่ตอนนี้กลายเป็นคนแก่แล้ว ดูซิว่าเขาจะภูมิใจในร่างที่ไม่หนุ่มแน่นแบบนี้ต่อไปอีกไหม แต่เขาก็จับได้ว่านางนั้นแค่ตบตาเขาเท่านั้น เพราะหากนางทำให้ร่างนี้เปลี่ยนสภาพเป็นคนแก่ นั่นก็หมายถึงอีกหลายๆชีวิตในโลกนี้ก็จะต้องกลายเป็นคนแก่ตามเขาไปด้วย แล้วเขาก็ใช้อาคมให้ผมนั้นกลับมาดำขลับเหมือนเดิม และคิดจะจัดการกับพระนางเหมือนที่เคยจัดการกับทุกคน แต่พระพันปีนั้นก็ไหวตัวได้เร็ว แล้วก็รีบหลบเข้าไปในธุลีแห่งกาลเวลาทันที แล้วก็ปิดผนึกมันเอาไว้ ทำให้เขานั้นตามเข้าไปไม่ได้ เหยียนเย่กลับมานั่งที่บัลลังก์จักรพรรดิ สั่งให้ชิงหวนเตรียมกำลังทหารสวรรค์เพื่อจะไปโจมตีแดนมาร แต่ชิงหวนก็ขอถามเขาถึงเหตุผลที่จะทำเช่นนี้ แต่เขาก็ไม่ยอมบอก และยังหาว่าชิงหวนกล้าหือกับเขาหรือไง ชิงหวนไม่เห็นด้วยกับคำสั่งที่ไร้เหตุผลแบบนี้ จึงได้คิดจะเรียกเซียนอาวุโสทั้งหลายมาลงมติทำให้เหวียนเย่นั้นโกรธมาก จึงใช้กระบี่ซือเสี่ยวเข้าโจมตีเขาทำให้เกิดแผลที่ท้อง ชิงหวนรีบใช้อาคมหลบหนีออกมาจากแดนสวรรค์ทันที เขาหลบไปที่ดินแดนอิงโจ แล้วก็พบว่าอี้เอ๋อก็หลบไปอยู่ที่นั่นด้วย เขาบอกอี้เอ๋อว่าทำไมเหวียนเย่จึงเปลี่ยนไปขนาดนี้ ตำแหน่งจักรพรรดิสวรรค์ทำให้เขาบ้าอำนาจขึ้นหรือไง แต่อี้เอ๋อก็อธิบายให้เขาฟังว่าที่เขาเห็นนั้นไม่ใช่เหวียนเย่แต่เป็นอดีตจักรพรรดิตอนนี้เขายึดร่างเหยียนเย่ไปแล้ว และเป็นคนสังหารเหยียนลั่วอีกด้วย จากนั้นนะคะที่แดนมารตอนนี้ทหารสวรรค์ก็กำลังประจันหน้ากับทัพของเหล่ามารแล้ว พวกเขาพร้อมจะเปิดศึกกันเต็มที่ ที่ด้านบนอากาศตอนนี้ร่างของเวยจือก็ขึ้นมาประจันหน้ากับร่างของเหยียนเย่เขาหาว่านางเป็นคนลากให้สองพิภพเข้ามาสู่สงครามแต่นางก็โต้กลับว่าคนที่ทำให้เกิดสงครามที่แท้จริงก็คือเขาต่างหาก ส่วนเหยียนเย่นั้นนางรู้ว่าเขาต้องอยู่ที่ไหนสักแห่ง ไม่ว่าเขาจะเป็นอะไรนางก็จะตามหาเขาจนพบ จักรพรรดิสวรรค์จึงเอ่ยขึ้นมาว่าหากทำแบบนั้นไม่กลัวว่าเผ่ามารของเจ้าจะแหลกเป็นผุยผงหรือไง เมื่อนางตอบว่าไม่กลัว เขาจึงเอ่ยว่างั้นก็ดี ไหนๆนางก็เคยถูกตราหน้าว่าเป็นคนทำลายสามพิภพมาแล้ว เขาจะเพิ่มความผิดให้นางอีกสักหน่อยก็แล้วกัน ว่าแล้วก็ซัดพลังลงไปยังแดนปีศาจและแดนมนุษย์ หวังจะทำให้เกิดเพลิงไหม้ดินแดนเหล่านั้น โดยจะโทษว่าเป็นความผิดของหงเพลิง ดังที่เคยทำมา แต่คราวนี้กลับไม่เป็นเช่นเดิม เหนือเมืองกู้เฉิง บนแดนมนุษย์และแดนปีศาจตอนนี้ มีม่านอาคมที่เวยจือนั้นร่ายเอาไว้ป้องกัน ก่อนหน้านี้แล้ว พวกเขาก็จึงไม่เป็นอันตรายอะไรเลย นางลงไปหาเวยเย่ผู้เป็นน้องชาย และบอกเรื่องที่นางจะเปิดศึกกับจักรพรรดิสวรรค์ และคิดว่าเขานั้นคงจะทำลายเมืองกู้เฉิงแบบเดิมที่เคยทำ จึงได้จัดการป้องกันเอาไว้ก่อนส่วนอดีตราชาปีศาจตอนนี้ถึงกับอึ้ง ไม่คิดว่าที่เวยจือคาดการเอาไว้จะเป็นจริง เขาดีใจมากที่ครั้งนี้แดนปีศาจเขาไม่ได้รับความเสียหายอะไรเลย เมื่อจักรพรรดิสวรรค์เห็นว่าเวยจือรู้ทันแผนการของเขา จึงโกรธมาก หันมาซัดพลังต่อสู้กับเวยจือทันที ทั้งสองต่างก็สู้กันอย่างดุเดือด ส่วนทหารสวรรค์กับทหารมารด้านล่าง ก็เริ่มวิ่งเข้าหากันหมายจะเปิดศึกเช่นกันตอนนั้นโอยาเข้ามาช่วยรับพลังของจักรพรรดิเอาไว้ เพื่อให้เวยจือไม่ต้องเจ็บตัว แต่เขาก็ถูกซัดจนสลบไป เว่ยจือจึงได้จัดการสู้ต่อ ในตอนนั้นเหมือนนางจะได้เปรียบอยู่ แต่จู่ๆตัวนางก็ขยับไม่ได้ ทุกอย่างรอบตัวรวมถึงทัพทหารด้านล่างต่างก็หยุดการเคลื่อนไหวทั้งสิ้น นางได้แต่มองแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เลย นี่คืออาคมหยุดเวลาที่จักรพรรดิสวรรค์ดูดซับมาจากตบะของพระพันปีนั่นเอง เมื่อเขาเห็นว่านางเคลื่อนไหวไม่ได้แล้ว จึงค่อยๆเดินเข้ามาหาเพื่อจะแย่งฮวารงมาจากนางให้ได้ แต่ในขณะเดียวกันนั้นเอง ก็เป็นเวลาที่พระพันปีเข้าไปในเหตุการณ์ในอดีต ตอนที่นางกำลังจูงมือเหยียนลั่วอยู่ นางเข้าไปสวมรอยตนเองในอดีต และพาร่างไปยังอดีต ตอนที่จักรพรรดิสวรรค์กำลังจะลงมือสังหาร ฉี่ชัย นางเข้าไปดึงดาบออกมาจากมือของเขา แล้วให้เหยียนลั่วตอนเด็กวิ่งเข้าไปกอดไว้แทน ทำให้ม่านอาคมจากร่างของฉีชัยไม่ถูกสร้างขึ้น และเมื่อไม่มีมันอยู่ ชิ้นส่วนแก่นวิญญาณของฉีชัย ที่จักรพรรดิสวรรค์ใช้คุมขังแก่นวิญญาณของเหยียนเย่เอาไว้ จึงได้คายออก และจักรพรรดิสวรรค์ก็สูญเสียการควบคุม จึงทำให้เวยจือมองออกมา ว่าที่แท้แล้วเป็นอดีตจักรพรรดิสวรรค์นั่นเองที่ยึดร่างของเหยียนเย่เอาไว้ นางเห็นโอกาสอันดีที่จะช่วยเหยียนเย่ให้หลุดพ้นจากการครอบครองร่างได้ จึงได้นำดอกฮวาหรงออกมาจากร่าง แล้วซัดมันเข้าไปในกายของเหยียนเย่ทันที แก่นวิญญาณที่แท้จริงของเหยียนเย่ถูกปลุกให้ตื่น และขับไล่วิญญาณของจักรพรรดิสวรรค์ออกไป จนสูญสลายไปในที่สุด เหยียนเย่ค่อยๆลืมตาขึ้น ตอนนี้เขาเป็นเหยียนเย่คนเดิมแล้ว และเมื่อเห็นภาพเวยจือที่อยู่ตรงหน้า ก็ทำให้เขาดีใจมาก นางยิ้มให้เขาอย่างยินดี แต่ตอนนี้นางไม่มีดอกฮวาหลงแล้ว จึงทำให้สูญเสียพลังไปทั้งหมด ร่างของนางจึงค่อยๆล่วงลงมาด้านล่าง เหยียนเย่รีบถลาตามลงไป เพื่อจะรับร่างของนางเอาไว้ ส่วนทัพสวรรค์กับทัพมารด้านล่าง ต่างก็มึนงงกันไปหมด เพราะอาวุธในมือพวกเขาได้หายไปหมดแล้ว ทุกคนแหงนขึ้นไปบนท้องฟ้า ตอนนี้เห็นดอกฮวาหลงที่เบ่งบานลอยอยู่เหนือบริเวณนั้น ครึ่งปีต่อมา ตอนนี้อี้เอ๋อก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นจักรพรรดิสวรรค์คนใหม่ นางได้ทำการปฏิรูปกฎระเบียบเสียใหม่ โดยให้ราชาปีศาจและจอมมารมีส่วนร่วมในการปกครองพิภพร่วมกัน ทั้งสามพิภพจะไม่ใช่หน้าที่ของแดนสวรรค์ แต่เพียงอย่างเดียวแล้ว ทำให้ทุกคนต่างก็แช่มชื่นกับกฎนี้ และอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติอย่างแท้จริง โอย่านั้นก็ดีใจมาก แต่ก็ยังอดคิดถึงซูซูไม่หาย แม้ตอนนี้เขาจะได้เป็นราชาปีศาจแล้ว แต่ก็เป็นราชาปีศาจที่เดียวดายไร้คนข้างกายอย่างนาง หลังเหตุการณ์ในครั้งนั้น เหยียนเย่พระเอกของพวกเรากับเวยจือนางเอก ก็หายสาบสูญไปจากสามพิภพอย่างแท้จริง ไม่มีใครรู้ว่าพวกเขายังมีชีวิตอยู่ไหม และในเวลาต่อมาไข่หงเพลิงก็ฟักออกมาเป็นหงเพลิงตัวใหม่ บินไปสู่ดินแดนกว้างใหญ่ต่อไป ย้อนเวลากลับไปตอนที่เหยียนเย่ถลาลงมารับร่างของเวยจือเอาไว้ นางลืมตาขึ้นมาดูเขา นางดีใจมากที่ได้พบเขาก่อนตายอีกครั้ง แต่เขากลับเอ่ยว่าหากไม่มีนางแล้ว แม้จะเป็นอมตะก็ไร้ซึ่งรสชาติของชีวิต เขาบอกให้นางรอเขาสักครู่ ว่าแล้วก็ดึงเอาดอกฮวารงออกมาจากร่าง แล้วคืนมันให้ล่องลอยออกไป มันกลับไปสู่อดีตในคืนแต่งงานของเฉินเหยียนกับหวังเย่อีกครั้ง ครั้งนี้เขาไม่ได้วางยานาง และบอกจากปากเขาเองว่าเขานั้นรักนาง ทั้งสองต่างก็ประคองกอดกันอย่างมีความสุขจบบริบูรณ์นะคะ เอาละค่ะสำหรับในตอนจบนะคะ ก็มีเพื่อนๆหลายๆท่านที่แบบรู้สึกงงงวยว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมีหงฟ้านะคะ หรือว่าหงเพลิงตัวใหม่เนี่ยฟีนิกซ์เกิดออกมาแล้วค่ะ ก็คือไข่ของนางเอกของพวกเรานะคะ ฟักออกมาเรียบร้อยแล้ว ส่วนทางด้านล่างจริงนะคะ ของเหยียนเย่พระเอกของพวกเรากับทางด้านของเหวยจือนางเอกของพวกเรานั้น ทั้งคู่นั้นดับสลายไปทั้งคู่เลยนะคะ เพราะว่าเหวยจือนั้นก็คือตามตำนานของฟีนิกซ์ก็คือถ้าไม่มีพลังของดอกฮวาหลงอยู่ในร่างของนางณจุดนี้นางก็จะต้องดับสลายไปนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเหยียนเย่พระเอกของพวกเราค่ะ ก็อยากจะอยู่กับนะคะ ผู้หญิงที่เขารักตลอดกาล เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ดอกฮวาหลงที่ทางด้านของเวยจือนั้นซัดเข้ามาใส่ร่างของเขาในตอนที่ทำสงครามกันอยู่นะคะ เพื่อที่จะไล่อดีตจักรพรรดิสวรรค์ออกไปนั้นนะคะ พระเอกของพวกเราเหยียนเย่ก็เลยดึงมันออกมานะคะ คือเขาพร้อมที่จะไปไหนก็ได้ตามเวยจือคนที่เขารักนั่นเองค่ะเอาละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะ ของตำนานเลือดฟีนิกซ์ที่เป็นในส่วนของเวยจือนะคะโอ้ยตายละเรื่องนี้มันมีความเป็นกลิ่นอายของนิทานปลัมปลาแล้วก็เทพนิยายนะคะ เวลาฟังก็หวานว่ามันมีความสุขดีนะคะ เหมือนกับฟังนิยายเพลินๆไปค่ะสำหรับในเวอร์ชั่นละครนั้นก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะแบบเปลี่ยนบรรยากาศไปดูละครนะคะ สามารถจะไปดูได้ที่ไอฉีอี้สำหรับตำนานเลือดฟีนิกซ์นะคะ หวานลาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในเรื่องถัดๆไป แล้วก็ใน episode ต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ